สวัสดีครับ วันนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วครับวันนี้ กำลังเตรียมตัวลงเหยื่อครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าจะได้ตัวไหมครับ ครับผมวันนี้ฝนตกอีกแล้วครับ กลับดีบ่ครับนี่หรือว่าลุยต่อครับ ปลาเพิ่งได้ ไหนหนึ่งครับ ครับ ก็มีตัวครับหมายธรรมชาติครับ หาคนหาครับไม้นี่ ไม้เห็ดไม้ครับมาครับนาแบงครับครับนาเปียวครับผม ครับผม สู่ต่อไปครับ กับกับเปียก กับกับเปียก <laughs> ลุยต่อครับวันนี้ เปียวใช้ดีไหมครับบ่เอ็น
พวกนี้
เยี่ยมมากเลยครับ ปลาบอกกินนี่นะ ลองหั่นกันนะ เขาเนี่ย ตัวนี้สับปะรดมากินเนี่ย ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
แข็งเฉยดูไปดอดดีกว่า เอานอนวะยัง เดี๋ยว
เราเป็น
จะปอดของตัว
มีใส่สิบสองปอนด์เพื่อจะเด่นทุนเดี่ยง ซ้ายกับตรงนี้
นี่สิปอนด์หาเลย
ที่ต้องของไอ้มันบริตัวนี้นะมันหนิ่งมันก็เลยบ่นนี่
อืม
นี่ใส่ทุนเนาะบาตีนกับหูจักทุนเนี่ย นี่ นี่ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เรียกเป็นครับ มาครับ ใสสวยครับ
บอกมานานแล้วว่าสัตว์มากตัวหลาย โอ้ยป่าหลาย ร้องห้องห้องใส่ เออบ๊ายบาย เออ เจ็บ หัวเปียวไปละสามจ้า ออกโลอยู่
เยี่ยมเลย นี่ครับ โอ้เรา
โอ้มา
คิดว่าจะ
มาแล้ว ไปก็พ่อมันใหญ่ละ โอ้ยเรื่องอะไรบ่เห็น
บอกว่าคิดว่าเลยสบาย พี่คือพูดบอกที่นั่งกินข้าวอยู่
เอาของอยู่หูมันถึง
คือ
มันนักกันแล้ว
ว่างก็ดูเดียวอยู่
ครับ โอ้หาไปกับพี่มันขับไปงานหรอก ดีแล้ว ว่า ว่าแล้ว ว่าดูตายว่าเออ บอกเราเลย คนโมแพ้เนี่ย เอาเครื่องเข้า เครื่องบ่น้ำนั่นไปต่อปากแม่ว่าสั่นเอ้าไปต่อปากไปใช้ไปเอาปากสามตาเสียบโยมมาวางกระท่อมมือน่ะ แม่นว่า ติดมาติดบ่แห้งโทรศัพท์โทรศัพท์บ่แห้งเขาไปต่อ สายแบตใหม่ นัด
กันเร็วกันเร็ว
ใส่แล้วใส่
ง่ายอยู่
ใส่เขาก็ใส่โอ้บอกใส่กินเราว่าไปซื้ออยู่สังเครื่องสิ ใส่เขา โอ้ยเอาบอก ได้ที่ยามันสีก็ซื้อหมวนหมวน ขอบใจคุยได้ ว่าเดี๋ยวเรา เอาไปทีแม่บอก ไม่ต้องไปหรอกไม่ไปใส่พวกว่า ไม่จนเอาคุยโทรศัพท์มาตัวจากมา คุยโทรศัพท์ นี่พอ ขอบใจดีกว่า จะว่า ว่าให้มันเรื่องดีกว่า บอกว่า
ครับวันนี้ขอปิดคลิปครับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้จะเก็บของกลับแล้วครับ ค่ำแล้วครับวันนี้ดูปลาครับ ผลงานครับวันนี้ นี่ครับ ตัวครับ ดูผลงานนะเปียวเลยครับ ครับ ปลาพวงครับ ปลาพวงของน้าเปียวครับสุดยอดเหมือนกันครับ ทำแบบนี้แหละครับหลุดไปแล้วหนึ่งครั้งครับ
ไปไปส่วน
ยอดครับ
ส่วนผู้จมเนี่ย
นี่เอาไว้ยังสีเดียวบอก
อืม ไปทำกัน
ครับสุดยอดเลยครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ หลิวร้อยหมายครับ